แบตรถไฟฟ้าราคาเท่าซื้อรถใหม่ ค่าใช้จ่ายควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้า EV ในช่วง 2 ปีมานี้กระแสรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆสำหรับใครหลายคนที่อยากเปลี่ยนรถที่เติมน้ำมันแบบเดิมๆมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้าง เราอยากให้ดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ มาดูกันก่อนว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราต้องเจอ มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่าที่จะทำให้เราเปลี่ยนจากเทคโนโลยีเดิมๆมาเป็นเทคโนโลยีใหม่นี้ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ aomMONEY Class คลาสเรียนที่จะสอนทุกเรื่องการเงินในชีวิตประจำวันของคุณ อยู่กับแอลสุวิตาพิธีกรรายการ aomMONEY ค่ะ ปัจจุบันเทรนด์การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกำลังมาเลยใช่ไหมคะ หลาย ๆ อย่างก็จะปรับเปลี่ยนมาให้เป็น Eco Friendly รวมไปถึงอุตสาหกรรมอย่างรถยนต์ด้วยก็เช่นกัน ที่เดี๋ยวนี้ก็มีพลังงานทางเลือกอย่างรถยนต์ไฟฟ้าเนี้ยก็กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลย รถไฟฟ้าหรือรถ EV ก็คือรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าค่ะ แทนการใช้เครื่องยนต์ ฉะนั้นมันก็จะลดการทำงานตรงนี้ลงไม่ต้องมาดูแลเครื่องยนต์เหมือนเดิม นั่นทำให้มันสามารถลดไอเสียและลดควันดำจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงได้ด้วย ช่วยลด PM 2.5 ค่ะ แถมยังลุยน้ำได้ไม่ต้องกลัวเครื่องดับอีกด้วย ซึ่งโดยทั่วไปแล้วรถยนต์ไฟฟ้าตรงนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดค่ะ รถชนิดแรกค่ะ คือรถไฟฟ้าแบบ plug-in hybrid หรือเรียกสั้นๆว่า PHEV ตัวนี้มีใช้ทั้งพลังงานไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งน้ำมัน เช่นเดียวกันกับรถยนต์ไฮบริดปกติเลย แต่ว่าจะมีความพิเศษกว่าค่ะ ตรงที่สามารถชาร์จไฟจากภายนอกได้ นั่นทำให้สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้มากกว่ารถยนต์แบบปกติ แต่แบตเตอรี่ภายในรถคันนี้ก็จะลูกเล็กนะคะ ถ้าวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าก็จะวิ่งได้ประมาณ 25-50 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรถไฟฟ้าแบบที่ 2 นะคะ ก็คือแบบที่ใช้ไฟฟ้าเลย 100% หรือเรียกว่า BEV ค่ะ ซึ่งแบบนี้จะไม่มีเครื่องยนต์เลย ก็จะมีแต่แบตเตอรี่ที่เข้ามา ซึ่งจะเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่ค่ะ แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะ ตรงที่ว่าเรื่องของสถานีชาร์จไฟและระยะทางในการขับขี่ แม้ว่าระยะทางเนี่ยจะได้ตั้งแต่ 300-600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่ประเด็นสำคัญเลยก็คือ ตอนที่เราวนหาสถานีชาร์จล่ะ อาจจะไม่ง่ายเลย แอบเสียวรถดับเหมือนกันนะคะ ต่อมาเรามาดูเรื่องสำคัญคือเรื่องค่าใช้จ่ายกันดีกว่าค่ะ ค่าใช้จ่ายแรกค่ะ
Okay.
คือเรื่องของราคารถไฟฟ้า เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าเราสามารถซื้อรถไฟฟ้าได้ในราคาไม่ถึง 500,000 บาทเลยค่ะ อย่างคันแรกนะคะก็คือรถกระบะจิ๋วอย่าง Carcano TTE 500 จะราคาอยู่ที่ประมาณ 490,000 บาท และอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือรถยนต์ 4 ที่นั่งค่ะอย่าง Form 1 ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าแม้จะมีเงินแค่ 500,000 บาท เราก็สามารถที่จะซื้อรถพลังงานไฟฟ้าเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้แล้ว อะแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะ เราต้องไปดูเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะตามมาด้วย ค่าใช้จ่ายที่ 2 ค่ะ คือค่าติดตั้งอุปกรณ์ชาร์จไฟที่บ้านเมื่อเพื่อนๆเป็นเจ้าของรถแล้วใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญหลังจากนั้นเลยก็คือต้องดูเรื่องอุปกรณ์ติดตั้งชุดชาร์จไฟทั้งหลายทั้งแหล่ของเราภายในบ้าน ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกรูปแบบการชาร์จได้ถึง 2 แบบด้วยกัน แบบแรกค่ะ คือแบบชาร์จช้าโดยสายอะแดปเตอร์ที่มากับในตัวรถ กับแบบที่ 2 นะคะก็คือแบบ wall charge ค่ะ โดย wall charge ตรงนี้ก็จะชาร์จเร็วขึ้นอีกนิด โดยปกติแล้วเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าก็มักจะแถมที่ชาร์จมาให้ ซึ่งมักจะเป็นสายชาร์จแบบโหมด 2 ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในระยะเวลาสั้นๆ หรือแค่ชาร์จให้พอดีกับตัวรถ และไม่มีระบบป้องกันความเสียหายจากไฟฟ้าค่ะ ซึ่งถ้าสายชำรุดขึ้นมาก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ดังนั้นมีวิธีป้องกันอยู่ค่ะ ง่ายๆเลยก็คือ ติดตั้งเครื่องที่เรียกว่า Wallbox EV Charger ตัวนี้นะคะก็จะทำให้ชาร์จได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพ แถมยังมีระบบตัดไฟเมื่อชาร์จเต็มอีกด้วย เรียกว่านอกจากจะแรงและเร็วแล้วยังปลอดภัยอีกด้วยค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ หลายๆ บริษัทก็มีการนำตัวชาร์จเนี่ยเข้ามาจำหน่ายและพร้อมให้บริการติดตั้งตามบ้านแล้วล่ะ โดยจะมีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งตัว Wallbox EV Charger ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทขึ้นไปค่ะ และราคาของการติดตั้งมิเตอร์ใหม่อีกด้วยนะคะ 30 แอมป์ตัวนี้ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยถึง 40,000 บาท เบ็ดเสร็จแล้วรวมค่าใช้จ่ายในการติดตั้งตัว Wallbox EV ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาท แอบกระซิบบอกนิดนึง บางค่ายอาจจะมีโปรโมชั่นที่แถมตัว EV Charger พร้อมกับให้ติดตั้งฟรีด้วยก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่ 3 ค่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นค่าไฟฟ้าจากการชาร์จแบตรถ ซึ่งปกติค่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าค่าน้ำมันอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าค่าน้ำมันเนี้ยก็จะผันผวนตามราคาตลาดโลกด้วย ในขณะที่ค่าไฟฟ้าของเราค่อนข้างจะคงที่และแน่นอนเนอะและปกติเราจะเสียค่าไฟต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 90-150 บาทค่ะ หรือจะตกอยู่ที่ประมาณ 0.60 ถึง 1 บาทต่อ 1 กิโลเมตร เมื่อเทียบกับค่าน้ำมันโดยเฉลี่ยแล้วที่อาจจะอยู่ที่ 3 บาทต่อกิโลเมตรเนี่ยนำมาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นว่าเพื่อนๆจะสามารถประหยัดค่าเชื้อเพลิงตรงนี้ไปได้มากกว่า 2-3 เท่าเลยค่ะ โดยปกติถ้าเราชาร์จรถ EV นะคะ แบบเต็มแบตเตอรี่เลยที่ความจุ 60 กิโลวัตต์หรือวิ่งได้ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะใช้เงินประมาณ 236.8 บาท เมื่อเทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วเรียกว่าประหยัดเงินเราได้พอตัวเลยค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายตามสถานีชาร์จข้างนอกล่ะจะแพงหรือเปล่าสำหรับปี 2021 นี้นะคะ ราคาในการชาร์จไฟจะอยู่ที่หน่วยละ 2.63 บาทค่ะ และค่าบริการรายเดือนอีกประมาณ 312.24 บาท ซึ่งแอลจะขอยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ สมมุติถ้าแอลใช้รถ Nissan Leaf ชาร์จแบตเต็มราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 105 บาท วิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 311 กิโลเมตร ส่วนถ้าเป็นรถ MG ZS EV ชาร์จแบตเต็มค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 117 บาท วิ่งได้ประมาณ 337 กิโลเมตร ค่าไฟไม่แพง ราคารถพอคุยกันได้ อุปกรณ์ติดตั้งก็น่าสนใจ แถมยังมีประโยชน์ต่อในระยะยาวอีกด้วยนะคะเนี่ย แต่สิ่งสำคัญเลยเพื่อนๆห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายในข้อสุดท้ายของเรานี้อีก ค่าใช้จ่ายข้อที่ 4 คือ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษารถไฟฟ้าค่ะ โดยค่าบำรุงรักษาเนี้ยจะแพงหรือจะถูกแค่ไหนขึ้นอยู่กับชนิดของแบตเตอรี่ของรถคันนั้นๆค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีราคาตั้งแต่หลักหลายแสนบาทขึ้นไปเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่แพงที่สุดในรถยนต์เลยก็ว่าได้ โดยราคาเฉลี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 372,000 บาท ไปจนถึง 558,000 บาทต่อคัน โอ้โห เหมือนซื้อรถใหม่เลยทีเดียว ซึ่งโดยปกติแล้วแบตเตอรี่มีความทนทานและมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างนานค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้ แต่ว่าก็ระวังเอาไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นรถยนต์ไฟฟ้าก็จะมีส่วนประกอบน้อยกว่ารถยนต์ปกติมากเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการถ่ายน้ำมันเครื่องหรืออะไรพวกนั้นด้วยทำให้ไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษามากนะคะ แต่ในส่วนของตัวถังช่วงล่างเอยอะไหล่ทั่วไปต่างๆนี้ เช่นไฟส่องสว่างคอนโซลหรือเบาะนั่ง ค่าใช้จ่ายพวกนี้ก็จะเหมือนกับรถยนต์ทั่วไป โดยสรุปก็คือค่าใช้จ่ายจะเทหนักไปอยู่ที่แบตเตอรี่เลยค่ะ ดังนั้นถ้าแบตเตอรี่ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็สบายใจหายห่วงได้เลย แต่ถ้าแบตเตอรี่มีปัญหาขึ้นมาแล้วก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าแบตเตอรี่นั้นมีอายุการใช้งานของมันที่ค่อนข้างยาวเลย แต่แม้ห้ามประมาทนะคะ จากที่เพื่อนๆฟังกันมาตั้งแต่ต้นก็คงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่ารถยนต์ไฟฟ้าถือว่ามีความคุ้มค่าในหลาย ๆ ด้านมากเลยทีเดียว แต่ก็มีจุดที่ต้อง save กันสุด ๆ เหมือนกันค่ะ ก็คือในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่เนอะที่เป็นเหมือนหัวใจหลักสำคัญของรถ EV เลย ดังนั้นเพื่อนๆลองคิดและวางแผนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อกันดูนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้ากันค่ะสำหรับ EP นี้แอลก็คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย